ปักสปอยขอเสนอตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ตอนที่ 59 ต้องบอกว่าตัวอย่างนี้มีความน่าสนใจอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาทำการแกะ และมาทำการเปรียบเทียบระหว่างเวอร์ชันอนิเมะกับเวอร์ชันนิยาย ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันณบัดนี้ ตัวอย่างนี้ครับเป็นการที่เหมยตูซ่าช่วยเสี่ยวเหยียนปกป้องเสี่ยวเหยียน หลังจากนั้นนางก็ทำการนะไปช่วยเหยาเฉินในการต่อสู้กับผู้พิทักษ์กดอูอีกทีหนึ่ง โดยการขอร้องของเสี่ยวเหยียน ทีแรกนางก็ไม่อยากไปหรอกแต่ถูกเสี่ยวเหยียนเนี่ยอ้อนวอนด้วยสายตาที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และนางก็ไม่เคยเห็นสายตาแบบนี้ ปรากฏในตัวเสี่ยวเหยียนด้วย สุดท้ายนางก็เลยใจอ่อน การต่อสู้กับผู้พิทักษ์กดอู่ต้องบอกว่าราชินีเหมยตูซ่าเองก็เหมือนจะได้เปรียบ เพราะเหมือนกับ2-1นะครับแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านผู้พิทักษ์กดอู่พยายามจะหาทางออกให้กับตัวเอง เพราะถ้าสถานการณ์ยังดำรงต่อไปแบบนี้ คนที่ซวยก็คือตัวเขา ดังนั้นครับผู้พิทักษ์กดอู่ก็เลยต้องยอมแลกกับอะไรบางสิ่งที่เรียกว่าโอ้ทุ่มทุนสร้างเลยก็ว่าได้ สุดท้ายผู้พิทักษ์กดอู่ก็เลยตัดสินใจเด็ดขาดเลยว่า เอาแบบนี้แล้วกันใช้วิญญาณหยุนซานที่เขาเพิ่งได้มาเนี่ยแหละ เป็นระเบิดวิญญาณ ซึ่งระเบิดวิญญาณนี้จะมีผลต่อพวกวิญญาณ หรือไม่งั้นก็พวกประเภทสัตว์อสูรอย่างราชินีเหมยตูซ่าเป็นต้น สาเหตุก็มาจากสัตว์อสูรเหล่านี้ มีพลังจิตวิญญาณที่ไม่แข็งแกร่ง พลังจิตวิญญาณจึงเป็นจุดอ่อนสำหรับสัตว์อสูร สัตว์อสูรส่วนใหญ่มีร่างกายแข็งแรง แต่พลังจิตวิญญาณนั้นอ่อนด้อย เช่นเดียวกับร่างวิญญาณที่ไม่มีกายเนื้อ ดังนั้นสองประเภทนี้จึงจัดอยู่ในประเภทที่โดนระเบิดเข้าไป แล้วจะได้รับความเสียหายมากกว่าคนปกติ ถ้าอ้างอิงตามเวอร์ชันนิยายเนี่ยเขาจะมีการพูดว่าหน้าของหยุนซานจะปรากฏออกมาเป็นหน้าขนาดใหญ่นะครับเหมือนกับถูกทางด้านของเงาสีดำกอกเทลงไปในสมองให้กลายเป็นระเบิดนั่นเอง แต่ในเวอร์ชั่นของอนิเมะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะทำออกมาในรูปแบบใด ระเบิดวิญญาณที่ผู้พิทักษ์กดอู่สร้างสำเร็จแล้ว บอกว่ามันมีพานุภาพร้ายกาจและร้ายแรงสำหรับร่างวิญญาณมากๆ เขาทำการโยนระเบิดดังกล่าวไปให้กับราชินีเหมยตูซ่า และเหยาเฉินรับแบบเต็มๆ การระเบิดของระเบิดวิญญาณนี้ทำให้เกิดนะครับเป็นเหมือนกับหมอกสีดำมากมายเนี่ยกระจายไปทั่ว จนคนทั่วไปไม่สามารถจะมองเห็นด้านในได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เสี่ยวเหยียนเนื่องจากว่าเขามีพลังของไฟพิเศษ ดังนั้นจึงใช้พลังของไฟพิเศษ ในการสอดส่องดูสภาพของด้านในกลุ่มควันเหล่านั้น ว่าตอนนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ภายในนั้น สิ่งที่ระเบิดวิญญาณเนี่ยทำออกมาก็คือการระเบิดขั้วอากาศจนเกิดกลายเป็นเหมือนกับว่าขั้วอากาศเนี่ยฉีกขาดออกจากกัน ถือว่าเป็นอะไรที่ร้ายแรงมากๆเลยทีเดียว หลังจากที่สามารถสำรวจเห็นภายในได้แล้วก็เห็นสภาพของทางด้านเหยาเฉินได้รับบาดเจ็บพอสมควร เงาร่างวิญญาณที่ผ้าเรือนอยู่แล้วก็ยิ่งผ้าเรือนหนักเข้าไปอีก ส่วนราชินีเหมยตูซ่าเนื่องจากเป็นสัตว์อสูรจึงได้รับบาดเจ็บอยู่พอสมควร แต่ก็ไม่ถึงกับหนักเท่ากับเหยาเฉิน หลังจากนั้นผู้พิทักษ์กดอู่ก็เริ่มโจมตีเหยาเฉินอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากการสังเวยวิญญาณของหยุนซานออกไปแบบนี้ เขาเองก็เสียหายหลายแสนเหมือนกัน ดังนั้นจึงจำเป็นต้องรีบจับคนใดคนหนึ่งให้ได้ และตอนนี้เหยาเฉินรู้สึกเหมือนว่าจะสามารถจับง่ายกว่าเสี่ยวเหยียนที่มีราชินีเหมยตูซ่าคอยดูแลอยู่ ดังนั้นเขาก็เลือกจับเหยาเฉินเนี่ยแหละ พอราชินีเหมยตูซ่าเห็นแบบนั้น ราชินีเหมยตูซ่าก็อยากจะช่วยเหยาเฉินครับ แต่เนื่องจากว่าผู้พิทักษ์กดอูเนี่ยโจมตีได้อย่างรวดเร็ว แล้วบวกกับว่านางได้รับผลกระทบทางจิตวิญญาณจากการระเบิด จิตวิญญาณของหยุนซานก่อนหน้านี้ด้วย จึงทำให้นางเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ไวเท่ากับผู้พิทักษ์กดอู ในช่วงที่ต่อสู้กันแบบชุลมุนนั้น ในที่สุดผู้พิทักษ์กดอูก็สามารถเข้าประชิดตัวเหยาเฉินได้เป็นที่สำเร็จ พร้อมกับชาญใช้โซ่มากมายในการจะค้าคุมเหยาเฉินไป แน่นอนตอนนี้เหยาเฉินเองก็รู้ตัวแล้วว่า เขาน่าจะไม่สามารถรอดพ้นจากสถานการณ์ตอนนี้ไปได้ ในช่วงสุดท้ายที่เหยาเฉินกำลังจะถูกจับตัวไปนั้นเหยาเฉินได้ทำการสั่งเสียกับเสี่ยวเหยียน โดยการทิ้งตาผนึกรูปเปลวเพลิงไว้ที่หน้าผากของเสี่ยวเหยียน แล้วบอกว่าเมื่อไหร่ที่ตาประทับนี้หายไป แปลว่าจานนี้ได้ลาโลกไปแล้ว และเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกก็จะกลายเป็นสมบัติไร้เจ้าของ ถือว่าอาจารย์มอบสมบัติชิ้นนี้ให้กับเจ้าแล้วกัน ส่วนสมุนไพรและสมบัติต่างๆ ที่อยู่ในแหวนบรรจุสีดำข้าก็ขอมอบให้เจ้า ถ้าเราศิษย์อาจารย์มีบุญวาสนาต่อกัน คงได้พบกัน นั่นคือสิ่งที่เหยาเฉินเนี่ยทำการสั่งเสียกับเสี่ยวเหยียน ที่จริงแล้วมันยาวมากกว่านี้ แต่ผมตัดให้แค่บางตอนเท่านั้น หลังจากนั้นเหยาเฉินก็ถูกผู้พิทักษ์กดอูจับตัวไปต่อหน้าต่อตาเสี่ยวเหยียน โดยที่เสี่ยวเหยียนไม่สามารถจะทำอะไรได้ ไม่สามารถจะช่วยอาจารย์ตัวเองได้ ไม่สามารถแม้แต่จะขยับตัวออกไปเพื่อขัดขวางได้ และในศึกสงครามนี้มันจะมีอยู่ช่วงตอนหนึ่ง ที่ทางด้านนะครับจื้อเหยียนเนี่ยเข้าสกัดการโจมตีจากผู้พิทักษ์กดอู่เอาไว้ เพราะตอนนั้นไม่มีใครสามารถปลีกตัวออกมาช่วยเสี่ยวเหยียนได้แล้ว ราชินีเหมยตูซ่าก็ไม่ได้เหยาเฉินก็ไม่ได้ คนอื่นๆก็ไม่ทัน ทางด้านจือเหยียนก็เลยรับท่าโจมตีของผู้พิทักษ์กดอู่เข้าไปเต็มๆแทนเสี่ยวเหยียน แต่นางเองก็ไม่ได้รับบาดเจ็บมากมาย เพียงแค่ร่างกายอ่อนแอลงเท่านั้น หลังจากผู้พิทักษ์กดอู่ได้วิญญาณของเหยาเฉินไปแล้ว ตัวเขาเองก็ยังไม่ได้จากไปทันที ตัวเขาเองครับหวังให้เสี่ยวเหยียนเนี่ยเกิดความโทสะเกิดความเดือดดาลขึ้นมา เพื่อจะบุกเข้าโจมตีเขา หลังจากนั้นเขาจะสามารถจับกุมทั้งเสี่ยวเหยียนและเหยาเฉินได้พร้อมกัน สุดท้ายเนี่ยเสี่ยวเหยียนก็สติแตกจริงๆบอกว่าให้คืนวิญญาณของอาจารย์ข้าคืนมาแน่นอนว่าผู้พิทักษ์กดอู่ก็เหมือนกับว่าเข้ามาดิเข้ามาเอาเข้ามาเลยในจังหวะนั้นครับโดนราชินีไหมตูซ่าเนี่ยแหละห้ามเอาไว้และดึงสติเสี่ยวเหยียนกลับมา พอผู้พิทักษ์กดอู่เห็นแบบนั้นก็ทำการถอนหายใจเนื่องจากตอนนี้ไม่สามารถจับกุมเสี่ยวเหยียนได้แล้วแต่สามารถได้เหยาเฉินมาก็ถือว่าคุ้มแล้วสำหรับภารกิจเดินทางมาที่จักรวรรดิเจียนหมากครั้งนี้ดังนั้นเขาก็เลยพูดกับเสี่ยวเหยียนว่าถ้าเจ้าอยากช่วยคนให้มาที่ตำหนักเจตพูดพวกข้ากำลังรอเจ้าอยู่นะหลังจากนั้นผู้พิทักษ์กดอู่ก็จากไปเพราะพลังสภาวะของเขาเองก็ไม่สามารถยืนยงอยู่ได้นานนักถ้าหมดเมื่อไหร่เขาจะกลับไปอ่อนแอเมื่อนั้น พอเสี่ยวเหยียนเห็นแบบนั้นก็เสียใจหนักครับแต่โชคดีว่ามีหวานใจอย่างราชินีไหมตูซ่าคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆจึงทำให้ตัวเขาเนี่ยดึงสติกลับมาครับเขาโวยวายร้องไห้ฟูมฟายตามประสาคนที่เสียใจเพราะเสียอาจารย์ของตัวเองไปนั่นเองแน่นอนว่าราชินีไหมตูซ่าตอนนี้ครับกลายเป็นที่พักใจเสี่ยวเหยียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ราชินีไหมตูซ่าก็ปลอบเสี่ยวเหยียนเหมือนกับว่าถ้าเจ้าแข็งแกร่งเมื่อไหร่แล้วไปที่ตำหนักเจตพูดก็สามารถช่วยคนได้ดังนั้นเจ้าต้องอดทนและแข็งแกร่งขึ้นไปเพื่อไปช่วยอาจารย์ของเจ้าออกมาหลังจากเรื่องราวของผู้พิทักษ์กดอูจบลงต่อไปก็เป็นเรื่องราวของเสี่ยวเหยียนกับสำนักม่านเมคาเนื่องจากว่าสำนักม่านเมคาทำให้พ่อเขาหายตัวไปทำให้อาจารย์เนี่ยถูกจับตัวไปดังนั้นเสี่ยวเหยียนจะไม่ละเว้นสำนักม่านเมคาอย่างแน่นอน ยุนหยุนตอนนี้ในฐานะที่นางเนี่ยก็เป็นเจ้าสำนักม่านเมคานะครับก่อนที่จะถูกยึดอำนาจไปนางก็เลยต้องเป็นคนที่ออกโรงเจรจากับพวกเสี่ยวเหยียนเองว่าจะหาทางลงให้กับนางอย่างไรเนื่องจากตอนนี้สำนักม่านเมคาก็พังพินาศผู้อาวุโสส่วนใหญ่ก็ตายจนเกือบหมดแล้วตัวนางก็เลยอยากจะหานะจุดจบที่มันลงตัวที่สุดเพราะนางไม่อยากให้ผู้บริสุทธิ์หรือศิษย์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยต้องมาตายด้วยดังนั้นครับนางก็เลยอยากจะเจรจากับเสี่ยวเหยียนแต่เสี่ยวเหยียนตอนนี้เดือดดาลมากๆแล้วโมโหสุดๆดังนั้นจึงคุยกันแทบไม่รู้เรื่องสุดท้ายครับเอาอย่างนู้นก็ไม่ได้เอาอย่างนี้ก็ไม่ได้หยุนจือก็ได้บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวข้าประลองกับเจ้าถ้าข้าแพ้เนี่ยข้าจะตายเพื่อชดใช้ความผิดตรงนี้แต่ช่วยไว้ชีวิตเหล่าบรรดาลูกศิษย์ของสำนักม่านเมคาได้หรือไม่ แต่ในจังหวะนั้นเนี่ยทางด้านนะครับนางหลานเยียนหลานที่นางบอกว่าต้นเหตุทั้งหมดมาเป็นเพราะนางดังนั้นเนี่ยนางควรจะเป็นคนยุติเรื่องราวตอนนี้เนื่องจากนางครับเข้าใจว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดตอนนี้เนี่ยมันเกิดมาจากการที่ตัวนางไปยกเลิกงานมั่นหมายด้วยความที่เอาแต่ใจของนางจนเลยเถิดกลายเป็นว่าสำนักม่านเมคาจะล่มสลายนางก็เลยรับอาสาในการต่อสู้กับเซียวเหยียนเอง เสี่ยวเหยียนกลับตกลงการต่อสู้ครั้งนี้ ต้องบอกว่าเสี่ยวเหยียนกินโอสถมากมายเพื่อต่อสู้กับนาหลานเยียนหลาน แต่นาหลานเยียนหลานเองก็ไม่สามารถต่อสู้กับเสี่ยวเหยียนได้แม้แต่นิดเดียว แพ้เสี่ยวเหยียนแบบขาดลอย และในจังหวะที่นางแพ้เสี่ยวเหยียนไปแล้วเสี่ยวเหยียนทำการบีบไปที่ต้นคอของนาง เพียงแค่เสี่ยวเหยียนออกแรงนิดเดียวนาหลานเยียนหลานก็จะจบชีวิตลงณปัจจุบัน ภายใต้สายตาของผู้คนเนี่ยมากมาย โดยเฉพาะยุนหยุน โอเคครับ เจอโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ผมว่ามาเพียงแค่ guideline ให้ฟังแล้วกันนะครับ เพราะเนื่องจากว่าหยิบยกมาเพียงแค่บางจุดเท่านั้น ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียด แนะนำให้ไปอ่านในเล่มที่ 19 ครับ จะมีรายละเอียดบอกให้กับทุกคนได้รับรู้รับทราบกันมากยิ่งขึ้น เพราะบางทีเนี่ยผมเองก็ไม่สามารถนำเนื้อหาทั้งหมดมาเล่าให้ฟังได้ เพียงแค่เล่าในบางส่วนบางตอนที่เราจะสามารถสื่อออกไปได้เท่านั้นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ